สบายดีพี่น้องพบพ้อกันยามเช้าๆของวันพุธเนาะพี่น้อง พบพ้อกับสาวหนิงบ้านนาคนเก่าคนเดิมเนาะ มื้อนี้สิไปส่งน้องเจมส์ สิเอารถไถคันนี้ไปส่ง ปูแล้วก็สิเอาถ่านไปให้นาตาลีเลยเนาะสอบหนึ่งไปให้เพิ่นดัง เพิ่นอยากซื้อนำแต่ว่าสิให้เพิ่นดัง เฮาก็บ่ได้อยากขายเนาะอยากเอาไว้ดังเนาะพี่น้อง พอกันตอนเช้าๆเด้อจ้า สิไปส่งน้องเจมส์ไปโรงเรียนสิแวะไปเฮือนนาตาลีพี่น้องเอาถ่านไปนาตาลีสอบหนึ่งไป โอ้ยผู้ใส่ <laughs> ส่งผู้ซื้อกระสอบถ่านนั่นนะพี่น้อง จ้าใส่รถไถไปเนาะให้นาตาลี นี่มะขามเนาะยายหนิงแกะหาก็ได้บ่หลายปานใด มันก็แกะ งามเด้พี่น้อง เดี๋ยวมาประสานงานต่อ ขับออกไปจังเปิดก็ได้ละ
เพื่อนมาหลอกมา
บ่กระแจรถไถรถจักรเด้ กระแจรถไถ แจรถไถยังว่าเนาะเน็บในหูมัน คุณอาเจมเตรียมตัวไปแล้ว สตาร์ทเครื่องไปกันเลย <laughs> ล้มแล้ว อันนี้ก็ไม่เนาะคนมาแต่นาสิมาเห็ดไอ้ ห่านใส่ถ่านเนาะพี่น้องเพราะยามฝนมันสิเปียกเนาะเราก็เอาสังกะสีเก่ามานำ ที่มากมาจากเฮือนคุณแม่มาเห็ดอันนี้ เพิ่นขนออกมาหน้าแหละแล้วก็เลย ขนเข้ามาอีกจะมาเห็ดทานทาน ไปแล้วเด้อจ้า ไปเจอกันเนาะอยู่บ้านนาตาลี คอยขี่รถจักรไป ฮอดบ้านนาตาลีแล้วเด้อค่ะฮอดแล้วฮอดแล้ว นาตาลีกาเฟ่ จอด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  เดี๋ยวเขาไปหาเพิ่นกัน เฮ็ดฟึ่งวึ่ง มาหน่อยมาหน่อย เอาถ่านมาใหายเฮ้ย
สบายดี
<laughs> มาหอดบ้านนาตาลีแล้วเด้อ
นาตาลีก็หากระตื่นนอน
มากระตื่นวันนี้
แม่ นี่ได้ไป
<laughs> เอาถ่านมาให้แล้วนะ เจมหัว
แค่บาท
บอมันเอาเงินน้ำดอกมาให้ดัง
ตัวสังจาน
โอ้ย ก็ว่าแต่เมื่อนั่นแหละ
ตายเด้เขานี่ก็ได้
คุณเอาไปวางคุณเฮ้ย
ขอบใจขอบใจขอบมกขอบห่อเด้อ
โดยโดย
เพิ่นเอาทานไม่ดังพี่น้อง
สาว <laughs> สาวบ้านนาหากระตื่นนอนเนาะ
ชาวบ้านนาค่ะฮักกระตื่นนอนบ่ฮักก็แล้ว
เนี่ยงามหากระตื่นกันยังงามได้นี่
ฮักก็แล้ว แล้วเวียกแล้วเฮือนนักออมปลานักกันนั่น
อ๋อใช่
คลิปคือกัน
กำลังเห็ดกับข้าวบ่
อืม
ออมปลาบ่
ออมปลายังบ่ทันแล้วฮักก็ลงมือ
เอาอืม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 
ออมปลา
ไปเบิ่งเฮือนครัวเพิ่นเพิ่นกำลังออมปลา ไปก่อนเด้อเฮ้ยเดี๋ยวไปน้ำหลัง อยู่กับหมาน้อย
อยู่กันมาน้อยจ้า
กำลังข้างหมอเนาะเฮ้ย
กำลังข้างหมอคนแหละออมผู้เดียวก่อน
อืม
ออมผู้เดียว
ปลาอีหยังเนาะนี่ปลาขาวบ่
มะพร้าวค่ะผู้ชายเอามาให้
นี่จ้าพี่น้อง ไปตะกินอยู่เนาะ
ได้พักนะการได้เครื่องปรุงนะกับอะไรดอก
นี่เครื่อง ผักเพิ่นผักอีตูเนาะผักอีตูลาวบ้านเฮาเอิ้น
อืม ผักอีตูนะผักมักเล่นมาคือเครือได้แหละ
ผักอีหยังก็เฮ้ยเขาเอิ้นพุทไทยนะวะ ผัก
ผักอีตูอะไร
ไอ้แมงลักใบแมงลักเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้น
เออ
ใส่มะเขือมะเล่นใส่มะเล่นก็แซ่บเด้อจ้า
ตูก็หูคือกัน จ้า ที่ตำเจียว
อยู่ทางพุ่นน่ะกินเรียบร้อยแล้ว <laughs> กินแตะเด็ก
เพื่อนนั่งสิแล้วได้เพื่อนน่ะเพื่อนนั่งสิแล้วอืม
คอยอันนี้สิออกมาหน้าเด้สิออกไปตัดอลมันไปปลูกมัน
บ่ เออ มันผิด
จ้า
ตำเจียวได้มันนี่ได้
ตำแจ่วตำโอ้โอ้โอ้ ตำพริกใส่
ตำ อืม ตำเจียวตำมักปีกพี่น้องนี่เช้านี้เพิ่นมาเอาผ่านมาให้ดังพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาแวะ
เอารถไปส่งปู่ก็เลยเอาถ่านมาแหวะเพิ่นเลย
แวะถ่ายนำ น่าก็สิใส่พริกก็
เมื่อใดก็ยากเมื่อใดก็ยาก เฮือนก็บ่ได้ไกลกันดอกพี่น้อง
อืมบ่ใกล้บ่ใกล้บ่ไกลบุญตก
เออพอดีงามพอดีงาม
พอดีงาม ใส่พริกก่อนเด้อ
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวหาเช้ากินค่ำ
<laughs> เฮ็ดยูทูบ คือกันซะสอ <laughs> บ่จักถ่ายจักเฮ็ด
หาเช้ากินค่ำพี่น้องกระโซนิดนึงอันนี้ใส่เบิดนวลมันจังแซ่บ
ใส่หน่อยบ่เฮ้ย <laughs>
อืม เอาผักใส่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
อ่า
ผักตูน้ำหลังเนาะ ว่านั่งกับข้าวนี่ดิ
อ่า
เอาฮุบถึกเลย
อ่าใส่เลยจ้า
ตามภาษาบ้านนอกพี่น้อง
สิไปทางใดมื้อนี้คือพา
นักกสิพาเปิดเปิดห้านเปิดยังนางในพอคุดมาดิ
อืมอืมอืม หยิกลงนะไหมเฮ้ย
เดี๋ยวนะน้ำตะพีกับจอง
จอง จอง <laughs> จองกับทัพพีอันเดียวกัน
อ้าน้ำสบายแท้ปะนี่นะ
พอดีแหละ
พอดีเพื่อสดเนาะ
เออ
อืม
จักหน่อยให้มันสุกจักหน่อย
จักหน่อยก่อนจังชิม
อืมจักหน่อยก็คือสิสุกปะ
จ้า ขอบใจเด้อทานนะ
บ่เป็นหยัง
เป็นอาทานไม่ดังพี่น้อง
เป็นเพื่อนบ้านกัน
นางก็ยังบ่ได้แต่งหน้าทาตาดอกพี่น้องเอ้ยฮักกะตื่น
เพิ่นว่าอยากซื้อหั่นแหละเพิ่นบ่มีลูกมีผัวซอยกันไป
เออก็นั่น
<laughs> คนโสดอยู่ผู้เดียวผู้สาวเด้นี่
นางก็อยากซื้ออะไรเกรงอกเกรงใจนะพี่น้องเพิ่นไปมาให้ดังขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะ
บ่บ่ได้อันนั้นอืม จ้า เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศข้างเฮือนเพิ่นนำเนาะไปเบิ่งสวนครัวเพิ่น หลังเฮือนสาวนาตาลีน้องสาวเพิ่นปลูกไว้เนาะ สาวนิงกับบ่เห็นจักเทือไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องมีหนองป่าอยู่หลังบ้านเด้อ มีต้นกล้วยต้นไอ้หยังอันนี้มักม่วงหยังเนาะหัว มะม่วงหิมพานต์ค่ะว่านี่น้องป่าเพิ่นเนาะก็จังไข่บ่อึดบ่อยากเด้อจ้า กกกระถอกกระถินก็มีเบิด ครบสูตร เพิ่นกำลังออมป่าเนาะ แกงปลากินยามมื้อเช้าเราอยู่ผู้เดียวเนาะลบหน้าลบหลังเพิ่นสิแล้ว สาวโสด <laughs> สาวโสดอยู่ผู้เดียวก็โสด ผักอีหยังอันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะมันก็เป็นแนวนี้ล่ะ ถั่วมักถางมีเบิดพี่น้องเอ้ยผักซีหอมป้อม อันนี้มักถั่วเพิ่น มักพริกเพิ่นก็ปลูกเลาะข้างเฮือนนี่หลายขุมเติมงามอยู่เด้นี่ เขียวอยู่ จ้าสลัดก็มีเด้อจ้า ผักสลัดผักไอเทียมอันนี้ กระเทียมหอมบัว โอ้หอมบัวเพิ่นหลายอีหลี หอมบัวสามสี่หนานพุ่นอะ พาดผักเรางามๆพี่น้อง พุ่น ผักอีสังเนาะผักไอ สลัด หอมป้อมต่อไปนะกะ ผักบุไอผักหยังอันนั้นไอ ค่อยว่าบ่ถูกเนาะ หมักถั่วเนาะ มีทั้งหมักถั่วนี่เพิ่นปลูกใหม่ งามๆเลยจ้าทั้งลุมหันเห็นบ่พี่น้อง บังเนาะ ทั้งนั้นก็หมักแตงเนาะค่ะ ถ้าปลูกธรรมชาติเนาะ หอมเสริมหอมยังมีเบิดเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหนิงบ้านนา แล้วก็สาวนาตาลีกาเฟ่ในเด้อจ้าเฮือนเพิ่นเนาะนี่ บ๊ายบายเด้อพี่น้องบ๊ายบาย ซอยกดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องจ้า สู่ต่อไปเนาะคนจนๆคนนี้